เอาของไปก็นี่แหละพี่ เคาะหัวไม่ได้เคาะผ้า เอาเข้าไป
เอาบ่ต้องก้มบ่ต้องก้มบ่ต้องก้ม ไม่ต้องก้มไม่ต้องก้ม เงยหน้าเบื้องลูกปูตัว
ยกน้ำขึ้นยกขึ้น
ยกน้ำยกน้ำเฮ้ยเอา
บ่ได้โอ้
เฮ้ยไม่ไงเนี่ย
วางลงเลยค่ะ
ยายแกจะไปจับเท้าหลวงตา
ยกน้ำขึ้นยกน้ำ
จับน้ำจับน้ำยกยกจับน้ำยกยก
ผ้าที่ถวายไหมครับ
ถวายถวาย
วางเลยค่ะท่านรับแล้วค่ะวางเลยค่ะ
เศร้าไว้เด้อเนาะ
วางเลยค่ะวางเลยค่ะดอกไม้ กลับบ้านได้นะคะกลับบ้านนะคะ
โอ้ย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  จับถวายแม่แม่จับถวายคุณแม่
มันหนักวางเลยค่ะ ดอกไม้กลับบ้านได้นะคะขอบคุณนะคะ
ขนมให้เด็กเลย
ค่ะขนมให้เด็ก ค่ะ